สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ยามมื้อเช้า ปลายเดือนมกราคมหกแปดนะครับ เต็นรถเฮาเต็นรถโชคสุรพงษ์รถงามได้นำรถเข้ามาใหม่อีกคันนะครับของปลายเดือนมกราคมหกแปดนะครับ ได้นำเป็น HINO FC เก้า เจ ซีรีส์ห้าร้อย รถทะเบียนปีห้าหก แรงมาร้อยสี่สิบห้าแรงมานะครับผม ได้นำเข้ามาใหม่อาบน้ำแต่งตัวแล้วพร้อมขายแล้วครับพี่น้องพร้อมซื้อไปมาแล้วครับมาแล้วของดีของถูกมาแล้วครับ หมองเก่าคือเก่านะครับผมเป็นรถโชคสุรพงษ์ ได้นำรถเข้ามาใหม่เป็นรถ HINO FC เก้า เจ ซีรีส์ห้าร้อย เครื่องยนต์ร้อยสี่สิบห้าแรงม้าเงาห้าเมตรหกสิบนะครับ เพิ่งได้นำเข้ามาใหม่ ของปลายเดือนมกราคมหกแปดนะครับ เอ่อ ซุ้มด้านล่างก่อนครับผม คือด้านล่างเนี่ยผมสิอธิบายนะครับพี่น้อง ตรงหน้าสาม ขางหน้าสี่ พื้น หนาสามมิลนะครับเป็นพื้นเหล็กเดิมมันเป็นพื้นไม้ครับซื้อมาเป็นพื้นไม้บัดนี้นี่ไม้มันผุก็เลยมาลื้อไม้ออก ขึ้นเหล็กไหมคือขึ้นไม้นะครับผม ส่วนคาซี่เนี่ย ผมเฮ็ดสีหมองนี้ไหมนะครับเฮ็ดสีหมองนี้ไหมก็เลย โปรยโปรยคาซี่ไม้ล่องเมืองนะครับผมขั้นในทดลองนะครับ คือเดิมสีคาซี่สีเดิมกับว่าได้ มีขีดสนิมขีดเสมียงนะครับผมผมเฮ็ดไม่เพื่อความสวยงามล่องส่วนยางนะครับยางรถคันนี้เป็น เป็นยาง กระทะสิบหก แบบ มียางในนะครับผมยางแปดสองห้าสิบหกแบบมียางในนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาฟ้าวๆครับฟ้าวๆของดีของถึกมาแล้วพี่น้อง เป็นรถโชคสุรพงษ์เฮาคัดสรร รถดีรถงามรถถึกเดี๋ยวมาให้พี่ให้น้องเลยเรียกซื้อเรียกหากันครับผม พิกัดบ้านหนองหญ้าแพทย์จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ท่านใดกำลังเข้าติดตามผมอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม จักหน่อยนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาทั้ง เอฟ ซี หรือบ่แม่น เอฟ ซี นะครับผมยินดีต้อนรับเบิดนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรถามรายละเอียดผมได้นะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ โทรมาย่ำได้ผมรับย่ำนั่นครับว่าแต่ผมบ่นอนรับนะครับพี่น้อง ครับผมอยู่ ถ้าผมบ่ได้รับผมก็จะโทรกลับนะครับผม เบิ่งพื้นข้างในนะครับพื้นข้างในเรียบง่ายมากครับผม ส่วนพื้นนั่นปูเหล็กหนาสามมิลครับ เอาใส่ยางหนาให้เลยนะครับพี่น้อง ส่วนท้าย ซูมมาด้านท้ายก่อนครับ ส่วนท้ายจากฝั่งนี้ไปฝั่งนั้น สองเมตรยี่สิบสี่เซนนะครับจากฝั่งนี้ไปฝั่งนั้นสองเมตรยี่สิบสี่เซนนะครับผม ความสูงนะครับ ความสูงจากพื้นนี่ขึ้นไปนะครับผม สองเมตรครับผมจากนี้ขึ้นไปหาสุดสองเมตรกว้างเสมอหมวกพอดีงามครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาเต็นรถโชคสุรพงษ์ พิกัดบ้านหนองหญ้าแพทย์จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา เต็นรถโชคสุรพงษ์รถงามได้นำรถดีรถถือมาให้พี่ให้น้องได้เรียกซื้อเรียกหากัน เป็น HINO FC เก้า เจ ซีรีส์ห้าร้อย ร้อยสี่สิบห้าแรงนะครับจดทะเบียนปีห้าหกนะครับยาวห้าเมตรหกสิบนะครับ ท่านใดสิเอาไปเขาให้มั่นให้อ้อยหรือว่าสิไป แลนเงินแลนทองแลนอิหยังได้หมดครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา ส่วนราคานั่นปอดอ้อยซอยนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นนั่นเปิดไว้อยู่ หกแสนเก้าหมื่นบาทนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาตอนนี้มันมีเป็นสมัยใหม่จักน้อยนะครับมีคลิปเลี้ยวเข้ามาอีกนะครับพี่น้อง ผมก็ลงทั้งทุกช่องทางครับทั้ง TikTok ทั้ง YouTube คลิปเลี้ยวนะครับ ท่านใดสิเข้าชมผม อยากชมรถผมต่างๆหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเขาในช่อง YouTube มันสิเห็นเห็นได้ง่ายนะครับ พิมพ์เข้าไปว่า โชคสุรพงษ์รถบรรทุกมือสองมันจะขึ้นเลยครับจะเห็นรถผมเลยครับจะเห็นเห็นรถพิกัดอยู่ในหันมัดครับผม เอาทวนราคาและปีเกิดอีกเทียนึงนะครับผม รถคันนี้เป็น เอฟ ซี เก้า เจ ซีรีส์ห้าร้อยรุ่น คิว ดี อาร์ นะครับผม จดทะเบียนปีห้าหก ร้อยสี่สิบห้าแรงมาเงาห้าเมตรหกสิบนะครับผม ส่วนราคานั้นผมเปิดไว้อยู่ หกแสนเก้าหมื่นบาทนะครับผมท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาขอความกรุณาพี่น้องเบิ้งให้จบคลิปนะครับผมจะได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับรถคันใดคันใดที่ผมลงทุกคลิปนะครับผม สำหรับรถคันนี้เป็น HINO FC เก้า เจ ซีรีส์ห้าร้อย จดทะเบียนปีห้าหกยาวห้าเมตรหกสิบ ร้อยสี่สิบห้าแรง ราคาผมเปิดไว้อยู่ หกแสนเก้าหมื่นบาทนะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิ โดนพอสมควรนะสิได้กราบลาพี่น้อง เอฟ ซี หรือบ่แม่น เอฟ ซี นะครับผม สวัสดีครับ